เราลูกรถไฟ ไม่ยอมให้ใครลบหลู่ เกียรติของเราเราต้องเชิดชู จนตาย ลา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  เกียรติของเราเชิดชู ไม่ยอมไม่สิ้นไม่ยอมไม่สูญตามที่ฟ้ามาลายแม้ตัวจะตายก็ไม่ไล่ให้ชื่อเรื่องละเมอนั้นไกล
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Channel
เหี้ยไม่ต้องไอ้สัสเอาผมมีหลักฐานนะ
ครับ
ผมถ้าผมเอาคลิปอะไรลงมีปัญหากับครอบครัวเปล่า
มีครับ กูพูดขนาดนี้แล้วก็รู้นะว่าเอาลงไม่ลง
งั้นตัดออกนะ โอเคนะ
ครับผม
เมื่อวานกับข้าวอร่อยปะ
มื้อเย็นอ่ะจะได้
ถือว่าดีปะ
ดีดีครับ
งานเนี้ยนะ
ครับร้านยำแสบตูดไปหน่อยเลยรู้สึกกินขนมจีนตอนเที่ยงตอนบ่ายมากูสักขี้ไป3 รอบอ่ะ หลังจากกินขนมจีนอ่ะ3 รอบจริงๆนะ
อยู่ตอนซื้อถ้าแบบ12 ชิ้นน่ะมันจะไม่อร่อย
เอามาอีกกล่องนึง
เอว เมื่อวานกับข้าวอร่อยปะ เมื่อวานมึงกินกุ้งไปกี่ตัว เอาดิสัตว์
กินเลย
เอาดิ
จริง
เมื่อวานมึงภาพตัดตอนไหนตอนเย็นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ถามความพึงพอใจหน่อยดีป่ะถือว่าดีป่ะอย่างงี้
ผมว่าโอเคนะผมว่าสนุกอยู่
หนุกดีนะ
ใช่ กับข้าวอร่อยแต่ผมอ่ะไม่ได้กินเพราะผมอ่ะ
พอมึงเมาไอ้ซ่า เมื่อคืนนอนหลับไหม
ตื่นก่อนผมอีก
เมื่อคืนนอนหลับปะ
หลับ
ไอสัตว์ว่าคืนใครโกนกูถามจริง เมื่อคืนใครโกน
ไม่รู้
มึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ทำใจผมฟัง
อ๋อเหรอ ข้าวต้มนะ
รู้อยู่แล้วไงว่าไอ้นิวมันกลนผมต้องมีเครื่องช่วย
ใช่เหรอสรุปว่าไอ้นิวโกนเหรอ
ไอ้นิวว่ากล
ไอ้เหี้ยแล้วใครวะโกนข้างๆข้างทั้งชั้นล่างอ่ะไม่ใช่ชั้นบนอ่ะ
ต้องถามพี่เอ็ม
ชั้นล่างอ่ะ
เพราะว่าเอ็มมันเหนื่อยทั้งวัน
หนีแต่เอ็มบอกว่ามึงไอ้จ้า
เต้นไม่หยุดเลย
แต่เอ็มตื่นพร้อมกูอ่ะ ตื่นออกห้องมาบอกโหยเอ้ยใครตั้งกระปุกไว้ ฮัลโหล เฮ้ย หยอกหยอกหยอก ฮัลโหล Where you come from? เฮ้ยเหี้ย
นู่นไงพี่เอ็ม ที่ผมบอกอะถ้าชมหมดไปนู่น
ปุ๊บไอ้ห่าใจเย็น
ไม่ใช่ใกล้ๆว่ะ
เสียวเหยียบรู้เลยเจ๊เมื่อกี้อากาศดีไหมสัตว์
อากาศดีไม่ค่อยร้อนเลยไม่ค่อยร้อน
จริง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เหี้ยอะไร
ไม่ค่อยร้อนเลย
อากาศดีนะ
อากาศดีใช้ได้ไม่ค่อยร้อนเลย
เหี้ย
แม่งเปิดประตูผลักประตูเอง
ไม่ต้องโกง
ไปก่อน
ระ
วังสักการะด้วย
ให้ความร่วมมือ
พยายาม
เหี้ยแม่งลิงนานไปวะ ฟุก เมื่อคืนไปไหนวะ เมื่อคืนไปไหนมาออกไปเขาวะ
ออกไปดิ
อาซีอะ
ฮะ
อาซี
นี่
ไอ้พี่ตัดคลิปอะไรลงจะมีปัญหาอะไรวะ มีอะไรวะ ตัดลงได้ปะ
ลงได้ผมไม่
จริงว่าหลุดปะ
ไม่หลุดหรอก
ไม่มีปัญหา
ไม่พี่อย่าให้หลุดดิ
ส่งควยอะไรหนาเนี่ยอ้าวไอ้สัตว์อ้าว
ฉันเจี๊ยบมาห้าเหล็ก นี่ร้อนอ่ะ
เอาไปใส่จานแล้วก็กิน จานเราอยู่ไหนนี่ใส่นี่ก่อนนะ
ตื่นเลยครับตื่น เป็นไงเมื่อคืนเมาไหม
ไม่เมา
เมื่อคืนมึงนอนตอนไหน
เกือบตี
นี่มึงรู้ตัวบ่าย ปีหน้าจะพากูไปไหน
ยังไม่รู้เลยว่ะ
เอาที่ถามจริง
ยังไม่รู้จริง
เอาละ
คุยก่อนต้องคุยก่อน
เดี๋ยวถ้ากูตัดคลิปอันนี้ลง YouTube ถ้ามีปัญหากับทางบ้านเปล่า
ไม่มี
คือได้ทุกช็อตนะ
คลิปไหน
ไม่รู้ เมื่อ
วันนี้ กันดีจามครับผม วันนี้กันดีจาม ไอสัตว์รอเมื่อคืนอ่ะเกิดโดนซดเตนแล้วเมื่อคืนละไอ้หน้า
มึงพาไปไหนมามึงพาไปไหนมาเมื่อคืนอ่ะ
ละลื่นละลื่นอย่ามีหลักฐาน
มึงพาด้วยกันปะ มึงไปด้วยกันใช่ปะ
ไม่ได้ไปด้วยกัน
มึงไปยังไงไปยังไงเมื่อคืนอ่ะ
มอไซค์
จริง
ไอ้นาย
จริง
โอ้โห พี่เคยเห็นอะไรนะวิดีโออะไรที่เราวะ
เสียนิ้วเสียนิ้ว เสียนิ้ว
เมาไอ้เหี้ยหยิบโทรศัพท์พี่นี่ไอ้เหี้ย
เอาโทรศัพท์กูไป
เอาโทรศัพท์พี่เก่งไปอีกไอ้สัตว์
ไปหาน้องนี่ไปหาน้องใบมอนไปเฟิร์น
เลย อัดสามตามอะไร
อัดสี่เลย เหี้ย ไม่เกี่ยวสิ ไปรวมกับ ไม่นะ เขาไม่แคร์ครับผมไม่มี
ต้ม เมื่อคืนมึงนอนตอนไหน
นอนหลังเพื่อนนะ
นี่เมื่อคืนมึงไปไหนมา
ไม่ไปไหน
นี่เอาดิถามจริง
จริง
มึงไปไหนมา
ไม่ไปไหน
เมื่อคืนไปไหนมา
ไม่ไปไหน
มึงไปกับใครไอ้นี่วะ
ไอ้นิว
ไป
แม้แต่ตรงแมวเนี่ย
เฮ้ยใครรับธงใครรับธงใครรับธงหัวลำโพงอ่ะ
ที่มาจากหัวลำโพงครับขอเชิญ
ไอ้เหี้ยอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ ถือวัดมาถือวัดมา ครับผม
เอาดิเอาเร็วๆเอาไปพิธีหน่อยบูเอาไปพิธีการหน่อยเออ ไอ้ต้มมึง เบลไปดิ เฮ้ยถ่ายรูปใครถ่ายรูปวะ
ไอ้เหี้ย ตังค์เขาหายแล้วไม่ชอบนะ
เอาวะ
จะไปเหลือแล้ว
มึงนอนตอนไหนวะ
โคตรแย่
มึงนอนตอนไหนวะ
ตีหนึ่ง
ฮะ
ตีหนึ่งกว่า
มึงรู้ตัวปะ
รู้
มึงทำอะไรไปบ้างรู้ตัวปะ
ไม่รู้
เอาจริง
รู้
ถ้ากูตัดคลิปอะไรลงไปจะมีปัญหาอะไรปะ
มีดิ
นี่ แสดงว่ากูต้องตัดออกใช่ไหม
ตัดลงดิ
มีจะไปพูดอะไรถึงไอ้ตุ้มปะ
อ๋อ รักนะรักนะจุ๊บไอ้สัส
เมื่อคืนมันล็อกห้องจริงปะ
จริงล็อกให้จริง
จริงเหรอ
เออกูนอนคุยโทรศัพท์อยู่มันมาปุ๊บแล้วกูหิวน้ำไง
เออ
กูจะออกไปกูดึงประตูไม่ออก
อ๋อล็อกนอกเลยเหรอ
มันบิดล็อกนี่ไงแล้วมันเอากุญแจมาโยนให้กูไว้
ล็อกห้องก็หลายสัตว์
เฮ้ยเชี่ยกดแล้ว กดจุดอย่างเงี้ย
นี่ถ่ายได้เหรอ
เล่นเล่นเดี๋ยวไปตัดออก
เนี่ย ไอ้สัตว์เป็นเกม เดี๋ยวกูแดงอยู่ตัดน้องนี่
กูตั้งตัวเลยนะ
อะไร เป็นไงครับวันนี้
บรรยากาศดีครับ
เฮ้ย เสียภูมิล่า เยี่ยมโอ้โห
เชื่อพี่มึงแอปเป็นเกย์ดีกว่า ได้ใกล้สาวด้วยมึงมองเลย
ฮะ อ้าว เผลอๆเลยเนี่ยนะ
ไม่คุ้มแล้วเนี่ยกินหน่อยเดียว
ตูมพี่แก้
เสียตัว ดึงหน้าเดี๋ยวดึงหน้าชอบดึงหน้าอยู่
เอาผอมๆอ่ะบีบหน้าให้ด้วย พลาดเลย มายังไงเด้อ
เฮ้ยถ่ายก่อนดิข้ามนี่
ถ่ายนี่ถ่ายเพื่อนก่อนดิ เพื่อนไอ้ <laughs> ไม่พูดด้วย
ข้ามหมดเลยว่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ช่องอะไรนะเก่งน้องเก่งน้อง Channel
GANG NONG
อร่อยนะ เห็นเองดันตูดผมก็เลยรีบ
ตุ้ม
ตอนแรกเห็นตามหลังอยู่เลยไม่มาแซงตรงไหนวะ
มันบอกว่าคืนนี้มันจะไม่เมา เดี๋ยวจะไม่แม่นในใจ
พี่ไก่พุกกันนะโดน ตัดผมมาใหม่ๆอ่ะ
บอกมันจะไม่เมาเว้ย
ก็ตายอยู่ไม่รู้
ในช่องเก่งน้อย Channel
เด็กเบอร์มอย
ติดตามได้ที่เก่งน้อย Channel
ลงยูทูบ
เมื่อเช้าเคยลงว่าห้ามทะเลาะวิวาท
ไอ้บูไอ้บู ครับ มีบูแหละคู่แรก
ฮะ
อัธวุฒิ
อัธวุฒิอ่ะอย่าทะเลาะกับผมแล้วกันบอกเนี่ย เป็นใจไก่เขา
พี่ต่อยกับผมเลยหรือเปล่า โหดจังวะ โหดจังวะ
ครับครับสวัสดีครับ
เกลียดขนาดนั้นเลย